ตัวทำไม
สวยสำหรับปากคอแล้วอาย
รับรางวัลก่อน
ไม่สนใจ
เชื่อ แม่ดอกสโนบานเช้า
พอดอกสะเดา ตอนเย็นเย็น
ผู้หญิงอะไรแม่ทำหน้าทะเลน
ก็อยากมาหน้าเป็นกับเขาก็ทำไมกัน
มองความสวยตลอดวัน เห็นความตากัน แล้วรักไม่ลง
เขา ก็เสียเมื่อไรเพราะคนสูงใหญ่มันดังเตา ทอง
ผมนึกว่าสวยดังหง
หงหรือหงไหนมาลงส้มตำ
แม่ดอกกระถินน้องกินละด้วย
พอดอกผักพวยสวยตายเลยนะ
ล่วงแล้วจ้ะ
คิ้วก็นางตาก็ตี
มีคนมาไปฝันละเมอทุกวันแอบรักฉันเขาแล้วไง
คืนรักคนลวนเละเพลงลิเกลายใจ
ปากเหมือนกันไกล
เอาไว้ตัดลิ้นชายเล่น
แม่สโนบ้านนาหน้าตาเหมือนป่วยคงนึกว่าสวยเด่น
อย่ามายั่วเย้านะพ่อสะเดาบานเย็น
ผู้หญิงหน้าทะเลน
ผู้ชายจอมกวน
รู้จักเธอจริงนะ
ทำไมกลัวหรือไง
ฉันพูดดีๆนะ
อย่านะ
ตังล่วงตังล่วง
ตายแล้วตายแล้วไม่ได้ไม่ได้ กูโดนตังขาด
ตังใครขาด ฉันบอกแล้วไงว่า
อย่ามายุ่งอย่าฉันบอกว่าอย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 ่า
นี่วันเกิดนะว่าฉันไม่พูดอะไรแล้วนะ
นี่ ทุเรศน่าเกลียดอย่ามายุ่งกับฉันนะ
แม่ดอกขโน บานเท้า
พอดอกสะเดา
ใจเย็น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 
ตอนเย็นๆ
ผู้หญิงอะไร หน้าทะเลน
ก็อยากมันหน้าเป็นกับเขาพ่อทำไมกัน
มองความสวยตลอดวัน
นี่
ทั้งแบะทั้งสั้น รักไม่ลง
เขาโอ้
ยกขาดจนได้
เสียเมื่อไรเพราะคนสูงใหญ่มันดังเตา ทงทำไม
รู้จักจะมีคนสวยดังหง
หงสีหงไหนมาลงส้มตำทุกวัน
ไม่ดอกกระถินนะหอมกลิ่นเลย
พอดอกก็สวยสวยตายเลยนะ
มั่ว
ไม่ใช่ที่บ้านนะมึง
คิ้วก็นางตาก็ตี
ตื่นมาไฟฝันละเมอทุกวันแอบรักฉันเขาแล้วไง
หลงตัวเอง คือละคนลวนเลเพลงเกลายใจ
เหมือนกันไกล
เอาไว้ตัดลิ้นชายเล่น
มันโถบ้านนา
ทำไม
หน้าตาเหมือนมวยผมนึกว่าสวยเด่น
อย่ามายั่วเจ้านะพ่อสะเดาบานเย็น ทำไม มองหน้าไม่พอใจเหรอ ฮะทำไม ทำไมทำไมพูดไม่ออกทำไม
เออมาเถียงเขาสิเถียงเขาสิ
มันบางทีมันก็เจ็บจริงนะ
อ่ะเขาเล่นลิเกสมบทบาท
ลิเกเราสมบทบาท
เออ
พูดเองนะ
เออ
ลิเกต้องสมบทบาท
ใช่แต่สมบทบาท
เออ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  เอาละคืนนี้ไอ้เบนซ์มีน้องแน่เฮ้ย
ถ้าอยากเงินเหลือคืนนี้ใส่เสือมาหาพี่
โอ้โห
ว้า
แหม
กลัวคอเดียวมึงไง
เอาเดี๋ยวนี้ชอบเสือ อย่าให้รู้นะไปเจออีเสือตัวไหนมา
พี่จะขย้ำมัดสีให้ตายคามือ
ทุเรศ
เป็นไง เป็นไง
อ้าวอ้าวอึ้งอ้าวอึ้งเออ
เอาสิทำอะไรทำอะไร
ผู้ชายจอมกวน
สู้เขา สู้เขาพี่
แน่นทุกดอก
ไม่พอใจเหรอฮะ
เออเออ โอ้ โอ้ ไอ้เบนซ์วันนี้อยู่บ้านตานะเบนซ์เอ้ย
โรคจิตทำอะไรเนี่ย
อ้าว
เออทำใหม่ให้เหมือนเก่านะ
เฮ้ย
จะยอมไหม
ยืด
เพิ่งรู้เหรอ เพิ่งรู้เหรอ
ช่วยด้วย
เพิ่งรู้เหรอ
โอ้โห นี่เขาอดอยากมาจากไหนเนี่ยไอเนี่ย
มา
โอ้ เป็นไง
มีปัญญาไหม
เออ
ฮะ
เพื่อนลูกพ่อสู้ได้
เฮ้ย
ปล่อยนะช่วยด้วยช่วยด้วยเสีย
วันนี้วันเกิดด้วย
เสีย
เออ
เดี๋ยวพาเข้าหลังโรงลิเกเลย Happy birthday
ช่วยด้วย
พี่ว่าเธอเดินดีกว่า
ไปเดิน
เนี่ย
แม่ ทีอุ้มเมียบ่นทีอุ้มอีนั่นกูไม่บ่นเลยมึง